สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนอยู่กับปุยบานฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับพี่น้อง มือนี้ผมแอบมาบอกพี่น้องก่อนเพราะว่าเรามีนัดสำคัญกันนะครับ วันที่ 19 มีนานี้ เจอกันแน่นอนครับพี่น้องกับคอลลาเจนแจ่มใสของพี่เอชัยยาครับพี่น้องคอลลาเจนที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้มากที่สุดณเวลานี้ เป็นคอลลาเจนที่ดูแลทั้งผิวทั้งเล็บทั้งเส้นผมครับพี่น้อง รวมถึงกระดูกข้อกระดูกคอขาคอตัวคือกระดูกตามร่างกายครับพี่น้องคือดูแลได้ดีมากนะครับ พี่น้องที่สำคัญหน้าไม่แก่ก่อนวัยหรือเข่าใครแบบว่าไม่ค่อยดี ผมว่าต้องกินปวดขาก็ต้องกินต้องคอลลาเจนตัวนี้นะครับผมเขาแบบ ยกเซตความหรูหรามาไว้ในกระปุกนี้เลยพี่น้องแพ็กเกจหรูหรามาก ให้ทายเลยว่าราคาเท่าไหร่ บางคนอาจจะคิดว่าราคาเป็นพัน แต่ไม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 ่บ่ถึงพันครับพี่น้อง แพ็กเกจหรูขนาดนี้เพียงแค่ 390 บาท แต่ว่ายังบ่พอเด้วันที่ 19 นี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์